สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐมนต์ ธนไตรสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อว่าวันใหม่ค่ะ อยู่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ปีสองค่ะ ค่ะ หนูขาดไปทั้งหมดสามครั้งค่ะ ก็คือสองครั้งค่ะ หนูไปดูงานแล้วครั้งที่สามเนี่ย หนูไปสงกรานต์ค่ะ ก็คือว่าช่วงนั้นก็ไม่ค่อยสบายด้วย แล้วก็หยุดเป็นทั้งหมดสามครั้งค่ะ แล้วก็ติดตามเนื้อหาการเรียนโดยการที่หนูเนี่ยให้เพื่อนอะบันทึกเทปให้ แล้วก็กลับมาฟังอะค่ะ แล้วก็ประกอบกับการที่อ่านชีทร่วมด้วยอะค่ะ ค่ะ คือก่อนเรียนเราก็ว่ายากค่ะ เพราะว่ามันมีกราฟแล้วมันมีเส้นด้วย มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับหนูอะค่ะ แต่ว่าพอหลังเรียนเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ประกอบกับที่อาจารย์เนี่ยก็ support แบบเด็กตาดีด้วยอะค่ะ มันก็ทำให้หนูเนี่ยเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถามว่ามันปรับกับคณะสังคมสงเคราะห์ได้ไหม มันปรับได้ค่ะ คณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยสามารถปรับใช้กับสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ได้ในเรื่องของอาการใช้ทรัพยากรค่ะทำให้เรารู้ว่าทรัพยากรน่ะที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยเราต้องทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ใช้บริการ และมันสามารถทำให้เราเนี่ยประเมินสถานะของผู้ใช้บริการน่ะได้อย่างรอบด้านมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วแล้วมันก็จะทำให้เรารู้ว่าปัญหาเนี่ยมันไม่สามารถแก้เป็นศูนย์ได้ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้ว่าทุกๆอย่างอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการว่างงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถไปด้วยกันได้ตลอดหรอกหรือว่ามันไม่ได้แบบ สามารถแก้ให้เป็นศูนย์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ตระหนักว่าวิชาสังคมสงเคราะห์ของเราเนี่ยหรือว่าวิชาชีพของเรามันทำมันยังทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้มากมายนะคะ แล้วก็ทำให้ตระหนักด้วยว่ามันมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ก็ รู้สึกว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ที่น่ารักมากค่ะ แล้วก็ แบบ support เด็กตาดีมากค่ะ หนูต้องขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้หนูเนี่ย สามารถแบบเรียนร่วมกับคนอื่นได้ โดยรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แบบไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆก็น่ารักทุกคนค่ะ คือควรเป็นวิชาบังคับค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยมีความรู้รายรอบด้าน และทำให้เราเนี่ยเข้าใจบริบทสังคมหรือเข้าใจอะไรได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หนูคิดว่ามันควรจะเป็นค่ะ